ด้วย ได้ตัวผู้หญิง
หยุด สวัสดีครับไปอยู่กับผมในเกม Five Nights at Freddy's
สองไอ้สามสองหน่อยเอาดูไม่ได้อีกสัตว์ จะลองได้บดิงจะเป็นแผลไหม คลิกไม่ได้ไม่เป็นไรคลิกไม่ได้ฮ่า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  กระตุกว่ะ ขอตัดคลิปนะคะ นะครับทบตัดคลิปเรียบร้อยนะครับ
Radiation Error
จะรอดตัดเล่นดีเปล่า
โจโร่สปริง
เสียงดูกล้องวงจรปิดไม่ได้อีกอ้านั่งมันอยู่เฉยๆเนี่ยนั่งดักลมสบาย สบายชิบหาย เมื่อนาปิดกล้องเล่นดีวะ
ไม่มีอะไรมาคุย ฮะ ปิดกล้องเล่นตอนปิดกล้องเล่นระวังระวังเจอพี่เป็ดนะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว Radiation Error
อืมตอบตอบมันนี้อะไรอะ
เต็มเต็ม
ฮะ
เสียงกล้อง
เสียง ท่อ
ท่อ อุ้ย
นั่นทุกอย่างเลย
อะไรวะหลอนหลอนหลอน
อะไรหลอนๆ
มันมันจะเรียกเพื่อมันจะได้สปริงเทปมา อะไร
What เฮ้ยแมวแมวแมวออกไป
เฮ้ย ชิวๆอย่าคิดในนี้นะ
กูจ้องมึงอยู่
ฮะ เราดูกล้องดีดูได้ยัง ยังไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไหน
สปริงแท็บตั้งแต่ตีหนึ่งเลยกูจะโดนล็อก
ไหน
อยากโดนล็อกอยากโดนล็อกอยากโดน
โอ้ยตกใจ ชูโดนหลอกไปแล้ว
บอกแล้วโดนหลังแต่ตีสองเลยตีตา
ตีสองนะครับ
ต๊อบต๊อบเพิ่งเคยโดนหลอกตีเลยมะ ตีสาม โดนหลอกแต่ตีสามเนี่ย
Game over
โดนหลอกซ้ำไอ้ สำหรับวันนี้ของลายผมนะสวัสดีครับโว้บาตาเต
ครับอยากให้มันมาจ้องกระจกมากกว่า
ทำไม
จะได้จ้องมันอะ จ้องจอ
เข่ง เข่งต้องจา จ้องต้องจ้องตาตอนรู้สปริงเทพมันเป็นตัวอะไรพี่ตาย เดินแล้วใช่
ไม่ใช่วะ พี่ตายไม่มา
ไมโอเนสนายตื่นได้แล้ว
นี่ไงช่องแอร์ฉันเห็นละ ใครหัวเราะ
ฉันเรียกนาย
อ่าถ้าเกิดดูช่องแอร์ประมาณนี้ เราจะเจอมันอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราเห็นนะ
ตอบอยาก ตอบปิด ตอบปิดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันมีช่องแอร์คานอะ ไปแล้วชิบหายชิบหายวัด ไปอย่างเร็วโอ้โหอยู่ตรงนี้
ตอนเราจะบอลลูนบอยนะ
เรามาห้องนี้ไหม
ไม่
มันอยู่ห้องไหนตอนนี้ ไหนมันอยู่ห้องแคมป์สิบแล้วใช่ไหม เรามันมานี่
มันเข็มสี่
สี่เอาเสียงไม่ได้ยิน รู้แล้วมันอยู่แคมป์สิบรอบแคมป์เก้าแคมป์เก้าใช่ไหมแคมป์แปด
เข็มแปดแล้วเข็มเจ็ดเข็มเจ็ดแล้วก็เข็มหกเข็มหก
ห้าแล้วก็
สี่
สี่
อ่ามาแล้วมาแล้วครับ
สาม
วิดีโอ error
เข็มอะไรนะ
ไม่สนใจ วิดีโอที่อ่ะเออเออวิดีโอ error อันนี้ไง วิดีโอช้ามาก
วิดีโอ กล้อง
เรียกว่า audio
เสียง ต่อต่อว่าเกิดถ้าเกิดทั้งสามอย่างเลยอะ
audio error ผมชอบมาก ทั้งสามอย่างก็ต้อง reboot reboot
บูทออแล้ว
มาแล้วครับ Springtrap ท้าย
ไม่หาย
เรามาทำเจ็ด
เป็นโรค
ไม่สนใจ audio เว้ย audio ไม่สน
เออเออ
เออต้องสน
ตอบใครอะ
<coughs> ฮัลโหลป้า
ท็อป
ครับ
ถามยายดิถ้าเกิดว่าวันนี้ไปไม่ได้ไปพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้
ได้ไปยังติดต่อมันมันไม่ยังไม่รับสายเลยนะลูก
ใครอะ
ไอ้ดำอ่ะ ป้าว่าจะถามมันว่าจะไปวันนี้ได้ไหมอ่ะ
ตอบท่อ
ไปได้ได้ไหมถ้าพรุ่งนี้เอ่อถ้าวันนี้ไปไม่ได้ก็พรุ่งนี้ไปได้ใช่ไหมต๊อบถามยายดิ
ครับ ยายบอกว่าได้ ไม่ได้โหดอะไรเลย
อ๋อ
เข็มสี่
เออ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 แค่นี้นะต๊อบ
รอบมันมา
ครับ
ตบ โลมาห้องสิบเอ็ด ตบลง
ใครมีถึงตรงนี้ไหม มีไหมไม่มีก็จะได้ต่อ เดี๋ยวนะมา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 
นอนมากิน
ให้มาแล้วอ่ะกูรอไปเจ็ดแน่นอน มาครับสปริง รอมาเนี่ย
อ้าว
วิดีโอหรืออะไรเนี่ย
อันนี้เออเราจะ
เออเลอร์พังบ่อยจังวะ
one two three four มี four
เวชั่นด้วย
เข็มสี่
แล้วช่องแอร์มันนั่นจะเรียกสปริงแท็บมา
หาร้องเสียงหลอนอะ
มีใครไหม
โอ้ย อุ้ย
อยู่แคมหกแล้ว แคมห้านะครับ แคมห้าอ่าอยู่นี่ไง แคมห้าแล้วแคมสี่ โอเคมันไปแคมสี่ มาแคมสี่แล้ว
ลงมากันสี่
มาแคมสี่ใช่ไหม แคมสี่อยู่นี้ แคมห้าต่อโอดิโอ
ตา โอ้ตอนจะหกโมงแล้ว ที่สี่
ตีสี่อยู่เลย ช่องแอนิเมะนะ
เขาจะเรียกไอ้สปริงเทปมันมานะ
มาแล้ว
เรียกมาตกตายเพราะเมื่อก่อนเต้นเคยเรียกสปริงเทปกับบลูนลอยมา เมื่อกี้เต้นเต้นฉันเปลี่ยนกล้องฮ่าฮ่าฮ่าฉันเปลี่ยนกล้องได้เลย
ไม่มาวะ รอ
สปริงเทปจ้า แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ดู
ดูต่อนะจ๊ะ
เออ
ตอบทำไมทำไมบอลลูนบอลมันชอบ ห้องมัน ชอบทำ
คนไม่มีก็ไม่ได้
ย้ายทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เออ
ฮะ
บี้จมูกบี้
อยากดูมึงฮ่า
แข่งจ้องตากันหนึ่งสองสามไป มาเด้อดึง ดึง
เราลองวิ่งมันไปนะ
มันเกินแข่งจ้องตามันจะไม่ไปอะไรเลย
ถ้าเกิดถ้าเกิดเรา
แข่งจ้องตากันใช่ไหม
เราดูห้อง แข่งจ้องตากันโดนหลอกแน่
มาแข่งจ้องตากัน หกโมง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 
ต้องหกมองหกมองหกมอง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 ตัวมองตัว
หกโมง
หกโมงหกโมง
มองหกมองหกมองหกโมงตัวมองตัวมอง
กูจ้องมันอยู่ไอ้สปริง
สับทิ้ง
<coughs> ไอ้สปริงหมา
ห้อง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 ค่ะ
ผ่านแน่นอนรับรองคืนนี้ผ่านแน่นอน เร็วๆสิ จะหกโมงหรือไม่หกอ่ะ อะไรเสือกเสือกเสือก
ต่อไปไหว
ไม่สนใจด้วย
ไม่สนใจอุ้ยหกโมงแล้ว เย็ดโด ชนะคืนแรก
เราต้องต้องขอเล่นนี้ได้ไหม
ดีใจด้วยกับสำหรับหกโมงแล้ว ขอเล่นมินิเกมนี้กับลัง้
โอ ต้องขอเล่นนะ มีเกมอะไรเนี่ย
เป็ด
พี่เป็ดเอามาต้องขอเล่น
พี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดก่อนหน่อยนะหน้าตาคนน่ารัก ไปไม่ได้
เวลาพับเค้กกับคุณยายค่ะเราพับเค้กกันนะคะ
เดี๋ยว
เราพับเค้ก เราพับเค้กกันนะคะคนรักพับเค้กไอ้คน คน
ไม่ให้เว้ย
คน ฮะ
ดูครับไป
เออต้องบอกฮะ
คูณสาม
คูณสาม ตอบคืนตัง
อืมต๊อป
ตอบคืน
ใครชื่อต๊อป อืม
ตายแล้วครับ
ตอบคืนสามตอบระวังเจอไอ้สปริงเทปมานะ ไม่ใช่
นี่ไงอยู่นี่ไง
เจอ พูดปุ๊บมาปั๊บ
นะครับ
อยากให้เจดี เออไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหน
น้องจะไปเอานะ
สแกนก่อนนะ
เอานะ สแกนสแกนสแกน
ตอบระวังระวังพี่หมีมาหลอกนะ พี่หมีเต้นแล้วชดชาดอกชากาชากาชากาชาชา
แหลกจัง
อืม
นี่ไงนี่ไง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้า
ตัวชีก้า
ใครทำวะ
ชีก้า ฮะ
ปิงปอง อิชิบะ
ฉี่บ้าเหรอฉี่ฉี่ราดกางเกงฉี่ราดกางเกง ผีคือผีตอบไวไวจะรอสปริงเทปมาตรงนั้น
ไปแล้ว
จะรอพี่หมีมา
ใครทำกูใครตก
ทำไมพี่หมีมันมาอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้ย
เกลียดจังเว้ย
ลูกขิงจ้องตากัน ลูกขิงจ้องตากับต้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร
เอาไว้
อะไรอะไรอะไร มีช่องแอร์ไหมเนี่ย ไม่มี
แต่บ้านในช่องเอมันอะ
เสียง เสียง ก็เดี๋ยวมันจะคานมันหลอกตีสามคืนสองไอ้คืนสาม
ตีสอง
ไปเลยเจอไปซื้อนะครับ อย่านะสปริงสปริงสปริง สปริง สปริงจะไป จะอะไรกันอันนี้ สปริงแท็บมาแล้วมาแล้วนี่
พี่ตั๊ก
รอไปแคมเก้า
เข็มเก้าหรือเข็มสี่
แคมสูงสูง
หรือเข็ม
มาแล้ว
น้าผีมาไหมวะ เอ้ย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 อย่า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 วิดิชั่นขอร้องขอร้องขอร้องอย่าอย่า
ดิฉันดิฉัน
วิดีชั่นวิดี
ฉัน
ตอน
วิทลีชั่นวิทลี
ตอนว่าเกิดถ้าเกิดไอ้คนนี้มัน
ชั่น วิทเลชั่น
มันเป็นผู้หญิงนะบอกดิฉัน อีฉัน อีฉันจะตด <laughs> อีฉัน
เฮ้ย
อีฉัน อีฉันคิด
ใครวะ เออ อีบลูอีบูบู
อะไรอะ บูตัวบู
อีบ้า
อีบาลา อีหัวกะละมัง
ทำกูตกใจ
มันชื่อว่าอีหัวกะละมัง
อีบลูนบอย
สมโล
มันสแกนเสร็จยังสแกนเสร็จแล้วใครมาอยู่หน้าประตูกู
อีบลูนกู ลูนกู โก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 
เอาเฮ้ย สปริงแท็บเสือกเสือกเสือกมึง
เสือกล่อ
เสือกไปไหนแล้ว
เสือกไปไหนแล้ว มันเสือกล่อตัวเองอะต๊อบ
สปริงแท็บ
มันล่อตัวเองชัดๆเลย
โอ้ยพังตลอดเลย
พ่อพังตลอดเลยใช้กล่อง กล่องชอบเสีย แล้วกล้องมันเสียอยู่แล้วกล้องมันลายอ่ะ
พังตลอดเลยพังมาแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดมันมีประตูมันน่าจะเป็น มันน่าจะดีนะ
โอดิโอปล่อยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอะ
ใครว่าเฟดดี้เฟดดี้ครับนั่นเฟดดี้เฟดแบร์
นะ
เฟดดี้เฟดเอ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 มันไปไหนแล้วครับ
ไหนขอดูบ้าง เฮ้อเฟรดดี้เมื่อกี้ต้องเห็นเฟรดดี้มันเต้นรำไงฮะ
รักรักโคตรโคตรโคตร รักโคตร
เอ้า เอ๊ะโดนเฟรดดี้หลอกแล้วตาย
ลาไปก่อนสวัสดีครับ